วัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเปลี่ยนเกมกันบ้างนะครับเผื่อท่านผู้ชมเบื่อ แล้วเราก็จะเล่นโหมดคลาสสิก กันนะครับ เราเล่นเป็นหนูดีกว่าแล้ว ถ้าใครจะเล่นแมวก็บอกหน่อยครับ วันนี้เรา มีเจ้าของช่องคนเก่า
สวัสดีครับ
ขอโทษเลยนะครับ อันนี้ผมถ่ายที่บ้าน อืม เราจะมาเล่นเป็น ตัวเล่นตัวกวนไปเลย อ่ะ เจอเรียกปกติก็ได้ ไปนะผม ทำไมเพื่อนบอกกูด ดูสิครับ เกมมันค้างค้างมันเหมือนกับ มันแบบ พูดยังไงดีอะ แหลกๆดูสิครับใครจะน่าจับตามองที่สุด
ขอพูดได้ไหม เราต้องถ่ายคลิปด้วยกันอยู่แล้วทำไมพี่พูดไม่ได้
ทุกคนเชื่อปะล่ะครับว่าคลิปเนี่ย อ่ะท่านผู้ชมคอมเมนต์มา ใครจะตายก่อนคนแรก ระหว่าง คาร์บอย ผม เจอรี่นักชิมกับ ไอแว่น ผมจะเรียกมันว่าไอแว่นผมไม่ ไม่อ่านชื่อไม่ออกดอนอะไรก็ไม่รู้ ดอนรันอเวเนี่ยครับ ชื่อไอ้นี่แหละ ปะเกิดมาเป็น ต้องฆ่าแมวเฮ้ยไม่ใช่แมวฆ่าหนู นะเริ่มแรกว่าเราต้องหาอีก เคยเจอยาไอเฮ้ยไม่ใช่โรเหลือง
นี่ไงพี่เจอ liquid potion
คนเราไปกันเถอะ ทำไมเพื่อน ไม่ไม่เจอแมว
เอาเจอสไปซ์
ทุกคนครับ ผมนั้นเจอ แมวแล้วครับ ไหนวันนี้เป็นวันดี ไม่ดีเลย อ้าวเจอมา อยากเห็นแมวโดนหมาต่อย
คอยบอกเจออีกที
เฮ้ยสไปหน้าตูดทำอะไรเราไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราไปอยู่ด้วยกัน
ทำไมรู้สึกมันมีแมวอยู่ใกล้ๆ
เอ้ยเจอระเบิดระเบิด
เพลา
เดี๋ยวจะไปแกล้งทำกัน
เก็บ potion พี่เก็บ potion แล้ว
ยาอะไรทุกคน ยาโล่
ยาสีเขียว
ยาโล่เราไปกันเถอะ แมวทำอะไรเราไม่ได้แล้วก็จะไปฆ่าแมวกัน เจ้าแมวน้อยมาโดนระเบิดของฉันซะ อ่ะเอาไปเพื่อน
จงมาพบกับบทเพลงแห่งความตาย
ปืดปืด รัน
อืมโอ้เร็ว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 
อ้าวเขามันทำอะไรอ่ะ
ทำไมล่ะมึงเมา
มันเมาก็
อ่า
ปาทุกคน
ไม่ช่วยด้วยช่วยข่อยด้วย
อึ๊บ ระเบิด กำลังไปช่วย เอาแต่เพื่อ
ดอนรันช่วยกูด้วยดอนรัน
นอนนานเอาเวเฟย ใครโดนจับอ่ะ
พี่เร็ว
ไปไรทอง
เร็วลุง หลุดได้แล้ว
บ้านแปน รีบโดด เอ้ยเจอยา ยาแล้วก็ไม่รู้ดื่มมันยาลึกลับ โอ้ยเป็นผีเร็ว เปิดเปิด วิ่งเร็วแถมล่องหน อันนี้คืออะไรไม่เคยเห็น มันชนได้ด้วย เออเพิ่งรู้ เอ้ยเจอระเบิดอีกแล้ว วันนี้ดวงคือระเบิดอย่างเดียว อุ้ย จะมาหาระเบิดเจอชีส เป็นไงล่ะ เหยียบล้อแมวไว้นะคะเปียว
พี่ขึ้นมาแล้ว
เราก็จะดันชีสเข้าไปดันดันอย่างเดียวดันไปดัน ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะดันช้ามาก ถ้าแมวมันช่วยดันได้จะเป็นอะไรที่บุญโขมาก ตืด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 
อู้ข่อยเป็นผีข่อยเป็นผี
อยากทุบอยากทุบไออะไรก็ไม่รู้ มันเรียกอะไร มาขโมยกระเป๋ากันนะ มา ทอม คุณโอบครับทอมอยู่ไหนครับ
ไม่รู้
ตอนเนี้ยผมมีโพผมกลายเป็น เด็กยอดนักรบโพเดียมแล้วเนี่ย
ไหน
เนี่ยผมตัวเท่ากอริลลาเนี่ย อึบ
เห็นละ
มาเลยครับ
เดี๋ยวพี่มีกับดัก
เปิด
โอ้ย
ก็มาเลยครับ ก็มาดิครับ
พี่มีกับดักเอื้อ
ทุบตีน ไปกิน
อู้
อ้าว
อู้ เอ้ยทำไมข่อยต้องโดน อ้า
มันจับมัดเหรอ
ไม่
เกิดอะไรขึ้นผมไม่เกี่ยว เรียก ทอมทุกคนทอมเรียกร้องอยากตาย ขอบคุณนะสไปร์ ทุกคนเห็นอย่างสไปร์ช่วยได้ คุณโอบครับหลุดออกมายัง นึกว่าหลุดออกมาได้แล้ว กับต้องมาตาย เพราะใครก็ไม่รู้ แจกันดอกไม้ อ๋ออย่างมา คนเขาเจอชีสกันผมหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เป็นไงล่ะ อะไรอ่ะ
เหลือชีสอยู่อันเดียว
หายาไปช่วยเพื่อนดีกว่าไหม ไม่เอาดีกว่า ไปตรงๆเอาน้ำแข็งไปด้วย ต้องมีของติดไม้ติดมือเอาส้มไปแทงไข่ เอาส้มไปแทงไข่มัน อึ๊บ
เฮ้ยกดผิด จะดูจะเผลอไปกดออก
โอ้น่าสงสารเขานะครับ อุสปริง ปิง อ้าว ผมว่าเชื่อป่ะทุกคนระหว่างทางไปผมเจอทอมแน่นอน อุ้ย ของดี ผมเจอของดี หนีกันดีกว่า แค่ยี่สิบวิมันก็จะระเบิด แปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้า เก้าแปดเจ็ดหกห้า สามสอง หนึ่งระเบิด ปุ้มปุ้งปังปุ้ง อ่ะไม่ช่วยเลย ผมคิดออกแล้ว ผมจะทำไปเพื่ออะไร อึ๊บ หนี ยีแล้วก็เพื่อนพวกเราไปเก็บหมดเลยครับ อ๋อทุกคนดูดิเพื่อนมันแบบไม่ไหวเลย
พี่ไปด้านนอกนะ
สิเพื่อนดิ้นรนดิ้นรน
ตายแล้วเหรอ
โอ้ทุกคนไม่เอาชนะ อ่ะงั้นเราเปลี่ยนกันเปลี่ยนเกมบ้าง ไม่เอาลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์คอยจะติดลิขสิทธิ์
นี่ยังเปิดแคสอยู่เหรอ
ลิขสิทธิ์
เปิดแคสอยู่หรือเปล่า
เข้ามาในเกมแป๊บหนึ่ง ปิดปิดปิด